กำนันนกอ่วมโดนเพิ่มอีก สี่ ข้อหา ดี เอส ไอ เข้าแจ้งความเพิ่มถึงในคุก พบฮั้วประมูล สอง โครงการ หลายคนคงจำคดีของกำนันนกได้ล่าสุดบอกเลยครับว่ามีความคืบหน้าเพิ่มอีกครับ ตอนนี้กำนันนกก็ยังอยู่ในเรือนจำแต่มีข้อมูลเพิ่มอีกว่ากำนันนกเนี่ยอ่วมโดนเพิ่มอีก สี่ ข้อหา ดี เอส ไอ เข้าไปแจ้งความเพิ่มถึงในเรือนจำหลังพบการฮั้วประมูล สอง โครงการเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาที่เรือนจำคลองเปรมกทมเนี่ยครับเมื่อที่เรือนจำคลองเปรมเนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานว่าคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษที่ แปดสิบสองทับสองห้าหก กรณีกำนันนกฮั้วประมูลได้นำทีมพนักงานสอบสวนคดีพิเศษพร้อมกับพนักงานอัยการและ พร้อมกับพนักงานอัยการประจำสำนักงานอัยการสูงสุดสำนัก สำนักงานการสอบสวนเดินทางเข้าเรือนจำเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับนายปวินวิทย์จันคล้ายหรือว่ากำนันนก เนื่องด้วยพบการกระทำความผิดเพิ่มเติมอีกสองโครงการประกอบไปด้วยโครงการประกวดราคาจ้างก่อสร้างปรับปรุงถนนลาดยางเอสพลาสติกคอนกรีตสายที่ สิบสอง ตำบลสามงามเชื่อมต่อหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สี่และหมู่ที่ห้าตำบลลำลูกบัวอำเภอดอนตูมตำบลดอนตูมอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมด้วยวิธีการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์และนะครับโครงการประกวดราคาจ้างก่อสร้างปรับปรุงถนนลาดยางแอสพลาสติกคอนกรีตสาย หมู่ที่ สิบสอง หมู่ที่เก้า หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลบางปลาเชื่อมต่อตำบลรำพญาตำบลคลองนกกระทุงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมด้วยวิธีการประกวดราคาทางอิเล็กทรอนิกส์ คณะพนักงานสอบสวนในคดีพิเศษได้ดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาแก่นายปวินในข้อหาตกลงร่วมกันในการเสนอราคาเพื่อวัตถุประสงค์ที่จะให้ประโยชน์แก่ผู้หนึ่งผู้ใด เป็นผู้มีสิทธิ์ในการทำสัญญากับหน่วยงานของรัฐโดยหลีกเลี่ยงของการแข่งขันการประกวดราคาอย่างไม่เป็นธรรมหรือด้วยการกีดกันมิให้มีการเสนอราคาหรือบริการอื่นๆต่อหน่วยงานของรัฐหรือโดยการเอาเปรียบแก่หน่วยงานของรัฐอันมิใช่เป็นการในการทางประกอบธุรกิจปกติ ร่วมกันเป็นธุระในการชักชวนให้ผู้อื่นร่วมตกลงกันในการเสนอราคาร่วมกันให้ขอให้รับหรือให้เงินหรือทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดแก่ผู้อื่นประโยชน์ในการเสนอราคาโดยมีวัตถุประสงค์จะจูงใจให้ผู้นั้นร่วมดำเนินการใดๆอันเป็นการให้ผลประโยชน์แก่ผู้หนึ่งผู้ใดเป็นผู้มีสิทธิ์ทำตามสัญญากับหน่วยงานของรัฐหรือผู้จูงใจให้ผู้นั้นไม่เข้าร่วมในการแสดงในการเสนอราคาหรือถอน การเสนอราคาเรียกรับหรือยอมรับรับเงินหรือทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดตามพรบความผิดเรื่องของการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐพศสองห้าสี่สองมาตราสี่และมาตราห้าประกอบกับประมวลกฎหมายอาญามาตราแปดสิบสามโอ้โหอันนี้ก็เป็นข้อมูลก็อย่างที่เราทราบนะครับว่ากำนันนก ตอนนี้ก็ยังอยู่ในเรือนจำล่าสุดก็มีคดีเพิ่มอีกก็อย่างที่บอกนะครับว่าคดีกำนันนกทุกคนไม่ได้ยินข่าวไม่ได้ยินอะไรแต่ก็มีความคืบหน้าในการดำเนินคดีเจ้าหน้าที่ก็มีการทำงานและก็ดำเนินคดีล่าสุดก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมครับ